MXOPC UA เป็นตัวกลาง เราจะมา ตัวอย่างที่เราจะใช้เราจะเป็นการสร้างปุ่ม Start และ Stop ขึ้นมา เพื่อเป็นการควบคุมสายพานนะครับ ก็สร้างขึ้นมาเลย โอเคครับ พอเราได้ตู้ control แล้วกด View กด Dock to Tag Dock or Tag นะครับ ตรงนี้จะเป็นการตั้งชื่อเพื่อให้ง่ายต่อการทำความเข้าใจนะครับ ตั้งเลย พอได้ชื่อตามนี้แล้วครับ ก็กดปิดไปเลย หลังจากตั้งชื่อเสร็จแล้วนะครับ ต่อมาก็ไปเปิดเซิร์ฟเวอร์ของตัว UA เลยครับ รอสักแป๊บ กดไปที่ไฟล์ กด Open Server ผิดอัน กด Open Server หลังจากเปิดเซิร์ฟเวอร์ได้แล้วก็ไปตั้งตัวสื่อสารต่อนะครับ กด New MX Device Config เลือก GX Works GX Simulation 3 นะครับ เราใช้เป็น fx5u New Finish กดโอเค อันนี้เอาชื่อนี้แหละ สร้างมาแล้วก็กดเข้าไปครับ คลิกขวาเลือก New Group ใช้เป็น IO และ 1 กด Save กดเข้าไปครับ คลิกขวาเลือก New Data Tag นะครับ อันนี้เดี๋ยวจะตั้งเป็นชื่อที่เราตั้งใน Factory IO เลยครับ เช่น PB เราจะใช้เป็น x1 ครับ ตรงนี้เป็นความเร็วในการสื่อสารนะครับ เรา new ขึ้นมา เราจะใช้เป็น 10 millisecond นะครับ กด save เลือกที่เราสร้างไว้ กด save เลยครับ อันนี้ก็ทำเหมือนกันให้ครบ 5 ตัวเลยนะครับ ก็สร้างตามนี้เลยนะครับ ไอตัว y3 นี่คือ conveyor คือเมื่อ y3 ทำงานตัวสายพานจะเคลื่อนที่ ต่อมาไปเปิด GX Work3 เนี่ย เราใช้เป็น fx5u นะครับ กดโอเค กด simulation ขึ้นมาครับ ได้แล้วไปที่ตัว UA กดตรงแว่นตาครับ ตรงนี้จะเป็นการเพื่อ test ถ้าเกิดขึ้นแบบนี้แล้วแปลว่าตัว UA กับ Work 3 มันคุยกันแล้วนะครับ เมื่อได้อย่างนี้นะครับ เราจะไปทำตรง Factory IO ให้มาคุยกับ MXOPC ครับ กด F4 เลือก OPC เดี๋ยวตรงนี้มันกด config ตรงนี้ครับ ไอ้ตรงนี้มันจะเป็นชื่อเซิร์ฟเวอร์ที่อยู่ใน MXOPC ครับ มันจะอยู่ระหว่างเครื่องหมายคำพูด 2 อันนี้ เขียนมาให้ถูกต้อง ตรงนี้จะเป็นกลุ่มที่เราได้ตั้งชื่อไว้ครับ เราตั้งไว้ IO 01 กด browse นะครับ เดี๋ยวไปเขียน JS ก่อนเลยนะ โอเค เราจะเริ่มด้วย x1 ครับ ปุ่ม start เมื่อกด start จะให้ M3 ไปทำงานเป็น contact ช่วยนะครับ ซึ่งปุ่ม stop ของเราคือ x2 ปุ่ม stop หรือ x2 ใน Factory IO มันจะเป็น NC ครับ แล้วต่อมาก็ใช้ M3 เมื่อได้นี้แล้วก็ใช้ M3 เพื่อไปควบคุมสายพานครับ สายพานและไฟ ก็ GX เขียนประมาณนี้ครับ กด Simulation เลย ไปที่ Factory IO ครับ เราวางชื่อพวกนี้ให้ถูกต้องครับ Stop Conveyor คือควบคุมสายพานนะครับ กดออกไปเลย แล้วก็ Simulation ดู อันนี้คือสายพานไม่ทำงาน ไฟสีแดงจะติดนะครับ เมื่อกดมันจะเคลื่อนที่ สายพานจะทำงาน กดปุ่ม Stop สายพานจะหยุดครับ ก็ประมาณนี้ครับ งานวันนี้